สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแชร์วิธีการพับสานของเล่นแบบโบราณนะครับ เรามาดูวิธีการสานแหวนนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนการทำแบบง่ายๆนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับนำทางมะพร้าวมา1ใบนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเอาแกนออกนะครับ ใช้ปลายมีดนะครับกรีดลงไปยาวเลยนะครับ เอาแกนใบออกมาเสร็จแล้วก็จะได้ใบมะพร้าว2ใบแบบนี้นะครับ เหลาอีกนะครับ ใช้กรรไกรตัดออกนะครับ ให้ทั้ง2ใบเสมอกันนะครับ เมื่อตัดใบมะพร้าวเสมอกันทั้ง2ใบแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาเริ่มทำการสานนะครับ เอาเส้นที่อยู่ฝั่งด้านล่างนะครับ พับเข้ามานะครับ2ครั้งครับ3ครั้งครับ4ครั้งครับ เสร็จแล้วฝั่งเส้นที่ยังไม่ได้พับเข้ามานะครับ ตัดปลายออกเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วก็พับเข้ามาครับ แล้วพับหางอีกฝั่งหนึ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็จับสอดนะครับ ดึงออกมาให้แน่นนะครับ ต่อไปก็จะทำหัวแหวนนะครับ โค้งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงนะครับ ดึงไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาพอหลวมๆนะครับ เสร็จแล้วม้วนใบมะพร้าวมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สอดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงครับ แล้วก็นำปลายใบสอดเก็บครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัดใบส่วนที่เกินออกมาออกนะครับ ต่อไปเราก็มาทำวงแหวนครับ นำอีกเส้นนะครับ สอดออกมานะครับ สอดตรงด้านล่างของฐานแหวนครับ กำหนดขนาดที่พอดีกับนิ้วมือนะครับ แล้วก็ตัดออกครับ แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ แหวนจากใบมะพร้าวครับสำหรับให้เด็กๆเล่นกันนะครับ เป็นของเล่นโบราณครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ